ท่านในความิบบางใจในทางธรรมคอ้เราทั้งหลายสำเน็กและลึกศึกษาให้ถูกต้องแล้วปฏิบัติโดยจิตใจอันดีงามแต่ใจไม่ดีก็พยายามชำระสะสางแต่งให้ดีความดีได้ด้วยอาศัยสติและปัญญาพิจารณาให้เห็น อำนาจประโยชน์และความสุขของจิตใจดีเร,เราไม่ต้องมองที่อื่นมองในใจของเรานี่แหละเพราะบางครั้งจิตใจของเราดีเราก็มีความสุขจริงๆไม่ใช่ก็ไม่ใช่หลอกลวงแต่ความดีนั่นอาศัยอะไรเพียงแค่ไหนที่ได้ความสุขก็มีผลเกิดขึ้นอาศัยความดีที่เราประรอบบุญกุศลรูป การม,มาวจรก็ความดีความสุขก็เกิดขึ้นตามฐานะตามภูในความดีที่เรายินดีที่เราจะทำและปฏิบัติอย่างละเอียดประณีตตามกำลังของเราจะสามารถสร้างความดีในจิตใจของเราส่วนสิ่งที่ไม่ดี นั่นก็ปรากฏมีในจิตใจของเราอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่ว่าไม่มีเมื่อเกิดขึ้นแล้วมีผลอย่างไรบ้างเราก็ยอมทราบชัดทุกๆกคนเมื่อเรามีความจริงเป็นพยานยหลักฐานชนิดแล้วเราจะเชื่อตามใครเราจะเห็นตามใครเมื่อมันมีอยู่ในทีน่นี้มันเป็นอยู่ในทีน่นี้เราจะไปหาที่ไหน ข้อวัดปฏิบัติต่างๆเพื่อรู้เพื่อเห็นในสิ่งเหล่านี้เราก็สร้างขึ้นสร้างกำลังขึ้นมากำลังในฝ่ายที่ไม่ดีที่เรียกว่านิวรบ้างเรียกว่ากิเลสบ้างเรียกว่ามารบ้างกิเลสสมานบ้างก็มีอยู่พลังที่ทางดีในสิ่งที่ดีเรียกว่าธรรมก็มีอยู่เป็นเครื่องแก้กัน เพราะฉะนั้นเราตรวจดูพลังที่ไม่ดีที่มีอยู่ในจิตใจกามมาฉันทะความลหลงไหลผาใกล้รักใครยึดมั่นในทางกามมาลมรูปเสียงกลิ่นรสปัะภะต่างๆนนี้เป็นเหตุให้เราหลงเป็นเหตุให้เราไม่มีสติปัญญาอันละลึกชอบได้เห็นชอบได้นี่ เป็นกำลังในฝ่ายที่ทำให้เกิดตันหาความอยากเป็นสมุทยัยคือเป็นปัจจัยให้ทุกเกิดเป็นที่อาศัยเกิดให้ทุกพยาบาทเป็นกำลังในทางอคกศสมูลเช่นเดียวกันสร้างทุกสร้างพยาบาทเบียดเบียนป,ยนปะทุุส้ายเวรกรรมต่าง นี่พลังในฝ่ายอก,โกโุศลทินะมิทักความง่วงเหาเอานอนเกียดครานนี่เป็นส่วนหนึ่งทาให้โมหะความหลงสติปัญญาไม่เกิดขึ้นเป็นปัจจัยให้ใหเราทาั้งหลายไม่รู้จักหนทางออกจากทุกข์ เป็นปัจจัยที่ทนุบบำรุงไฟเกิเลสความไม่ฉลาดให้เกิดขึ้นความเกลียดครานความโง่อเมาควาวนอนความฟุ้งซ่านความรำคาญเรียกอุธทธัจจะกุกุจจังเป็นข้อที่4นี่เป็นกําลังฝ่ายอาคติสลหรือฝ่ายยามานอันนึ่งเพราะความฟุ้งซ่านรำคาญนี่ มันไม่ให้จิตใจของเราสงบละเอียดลงไปได้ก็กวนตลอดเวลาข้อที่ห้าวิจิกิจฉาความสงสยัยลังเลในจิตในใจผลที่สุดไม่กล้าสละไม่กล้าทำให้ถึงสึ่งสภาพความจริงกลัวจะผิดกลัวจะไม่รู้กลัวจนผลที่สุดวันแล้ววันเล่าเดินแล้วเดือนเล่าปีแล้วปีเล่า ส่วนชีวิตเป็นของไม่แน่นอนเลยทิ้งไปเปล่าๆยังไม่ได้ทำเป็นเครื่องขัดขวางนี่ฝ่ายไม่ดีเป็นกำลังแท้สิ่งตอนนี้มีอยู่ในจิตใจข้อใดข้อหนึ่งนะเราเอาพลังทางธรรมมาช่วยมาแก้แล้วปลุกเราสร้างสติขึ้นมาแล้วเลิก ตรวจรองเหตุผลสร้างให้เกิดสมาธิอบรมจิตให้มีปัญญาแล้วต้องอาศัยความเพียรพยายามระลึกนุ้นเข้าไปดูจิตใจของเราว่าจิตใจในปัจจุบันนี้ มีายมาหรือกิเลสส่วนไหนที่เป็นพลังอยู่ในจิตใจที่ทําให้จิตใจของเราไม่สงบก่อกวนจิตใจเราอยู่เมื่อเรามีสติระลึกดูใจของเรามีความเพียรหนุนระลึกมีสติตั้งมั่นแน่วแน่มีปัญญาคอยสอดส่อง ด้วยความเชื่อความเลื่อมใสว่าพระพุทธเจ้าก็ดีพระอริยเจ้าก็ดีท่านพ้นจากมานและบ่วงของมานได้ด้วยกำลังห้าอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราต้องสำรวจตรวจตร,รองดูกำลังห้าอย่างมีศรัทธาเป็นต้นมีปัญญาเป็นที่สุด ศรัทธาความเลื่อมใสในธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าศรัทธาเชื่อในการกระทำของตนเองว่าเราก็ดีสัตว์ทั้งหลายก็ดีเป็นไปตามกรรมที่เราสวดทุกวันทุกวันบุคคลผู้มีความเพียรมีสติ มีสมาธิปัญญาในการกระทำความดีบุคคลผู้นั้นก็ได้รับผลดีได้รับความสุขได้พ้นจากทุกมาตามลำดับลำดับเราทั้งหลายที่ยังไม่พ้นจากทุกกเพราะกำลังส่วนนี้ยังอ่อนไม่สามารถที่จะ,ะกำจัดสิ่งที่ตรงกันข้ามได้เมื่อเราต้องการชนะการมฉชันทะพยาบาท ถินามิทะอุทัจักกุกุจ,จังวิจิกิจฉาห้าอย่างได้เราจะต้องสร้างกำลังในฝ่ายกุศลในฝ่ายธรรมให้มันมีขึ้นศรัทธายังอ่อนก็พยายามปรับปรุงจิตใจของเราให้เกิดศรัทธาเลื่อมใสอย่างแรงกล้าในการประพฤติปฏิบัติเพื่อให้ถึง เพื่อให้บรรลุธรรมที่เรายังไม่บรรลุเพื่อเรารู้ธรรมที่ยังไม่รู้เพื่อให้ถึงเห็นธรรมที่เรายังไม่เห็นความเพียรของเรายังย่อหย่อนเราก็เร่งความเพียรขึ้นมาเพราะเราสร้างได้ความเพียรสติของเรายังไม่มั่นคงยังไม่หนาแน่นเราก็พยายามระลึกทำคําบริกรรมขึ้นมา บางองค์ท่านลึกทุกอิริยาบถต่างๆไม่ต้องเอาอะไรนะเราจะสร้างแต่สติเหมือนท่านอาจารย์มหาบัวท่านเล่าให้ส่วนตัวของท่านหน่อยฟังแต่ก่อนภาวนาภาวนาไปบางครั้งก็จิตสงบได้นานได้สบายภาวนาไปภาวนาไปก็ไ,ปไม่สงบอีกได้บ้างไม่ได้บ้าง,างเปลี่ยนอยู่เสมอต่อมาภายหลังท่านทําไมจับ ถึงเป็นอย่างนี้เคยภาวนาดีตลอดบางครั้งก็ได้บางไม่ได้บ้ถ้าจะสติของเรายังมีกําลังไม่พอมันเผลอจึงเป็นอย่างนี้ออาแต่นี้ไปเราจะพยายามเจริญสติเอาพุโทโธอย่างเดียวจนมาติดต่อเนื่องกันไม่มีเผลอทันว่าดยืนเดินนั่งนอนไม่แต่พุโทโธแล้วไม่ต้องเอาอะไรดูพุโทโธก็ดูใจอยู่ในพุโทโธต่อเนื่องกัน เว้นไว้แต่หับพอระลึกได้แล้วพูดโทรแทนทันทีเว้นไว้แต่เราพูดจําเป็นจะพูดเรื่องอื่นพอจบอันนั้นแล้วก็พูดโทรแทนอีกไม่ให้สิ่งอื่นเข้ามาให้ว่างจากพูดโทได้ท่านทำจนอิ่มตัวจนสติเข้มแข็งแกก่ล้าระลึกภาวนาลงไปจิตสงบรวมสนิททีนี้ไม่เสื่อมท่านได้ความเจริญก้าวหน้ามาตามระดับระดับ ท่านเจริญเมื่อรู้ว่าสติยังอ่อนท่านก็เพิ่มขึ้นได้โดยความพยายามท่านว่าเวรเยนะดุขมะจตติล่วงทุกได้โดยความเพียรพยายามสิ่งไหนที่รู้ว่ายังอ่อนยังไม่เพียงพอก็เจริญต้องฝึกถ้าเราไม่ฝึกไม่มีใครฝึกให้เราถ้าเราไม่อบรมใครแต่แทนเราไม่ได้เป็นหน้าที่ของเราโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นถึงคราวแนละ้วเราจะต้องทำหน้าที่ให้แก่ตัวเอง ของเราเองให้เพียงพอให้แ้มแข็งให้สมบูรณ์บริบูรณ์เมื่อสมาธิของเรายังไม่มั่นคงยังตั้งไม่ค่อยมั่นบางทีก็รววมระเดียวเดียวก็ทอนมารวนไปเดียวก็ทอนมาตั้งไม่ติดเราก็พยายามทั้งสติทั้งความตั้งมั่นนะเมื่อทำนี่เราก็ต้องปัญญาสอบสอง เมื่อเห็นตรงไหนยังอ่อนอยังไม่เพียงพอแล้วก็เจริญสิ่งน,นั้นทาเพิ่มขึ้นมาให้กําลังสมันเสมอรวมกันทํางานซึ่งสามารถกําจัดอกุศลน,นิวรนฝ่ายพยามารได้ชนะได้ในคราวใดจิตใจของเราเมื่อกําลัง <c oughs> ทางธรอ่อนกําลังทางพยามารทางอากลสนรมก็เจริญขึ้นครอบงําจิตใจ ให้อยู่ในอำนาจของกิเลสเมื่อตราบใดกำลังทำห้อย่างมีกำลังมากขึ้นมากขึ้นกำลังห้าอย่างเป็นเจ้าของจิตใจสามารถขับไล่กิเลสมานเหล่านั้นให้ถอยออกไปหมดไปสิ้นไปตามลำดับด้วยกำลังอันนี้ ในการปฏิบัติสมาธิเราต้องตรวจตรังสอดส่องดูว่ากำลังส่วนไหนของเราอย่างอ่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งสติสมาธิปัญญาศรัทธาความเพียรห้าอย่างนี้สำคัญเท่าที่ปรากฏมาครูบาอาจารย์ท่านผู้มีจิตใจเข้มแข็งท่านสร้างกำลัง สิทธเหล่านี้ไม่ได้ลดลัะทุกวันทุกเวลาทุกอิริยาบทต่างๆท่านคอยกำกับสอดส่องจิตของท่านอยู่เสมอไม่ให้อกุศลอันลามกเข้ามาแทรกซึงอยู่ในจิตในใจได้ท่านพยายามกำจัดจนถึงสภาวะแห่งความสงบความพุทธผองบริสุทธิ์ ตั้งมั่นแนว่วแนว่ด้วยความพยายามของท่านเพราะฉะนั้นเราทั้งหลายก็ควรจะพยายามตั้งอกตั้งใจศึกษาอย่างจริงจังกำหนดอย่างจริงจังพินิษพิจารณาอย่างจริงจังจะต้องประสบความเข้าใจอันถูกต้องะะจะถึงซึ่งความสำเร็จได้ ไม่เป็นสิ่งเจือเหลอวิสัยเพราะแบบแผนมันมีอยู่ในตัวของเราเพราะไม่ได้อยู่ที่อื่นถ้าเราเป็นผู้นักสังเกตอยู่เปิดเผยอยู่ตลอดลเวลาไม่ใช่สิ่งที่ปกได้ทั้งทางถูกมันก็มีอยู่แสดงให้เรามาอยู่เปิดเผยอยู่ตลอดลเวลาไม่ใช่สิ่งที่ปกปิดรูดได้แต่เฉพาะคนอื่น แต่เรายังไม่ได้ฝึกให้เพียงพอเรายังไม่ได้เรียนให้จบเหมือนกับวิชาการต่างๆที่เขาเรียนได้เราเรียนได้แต่ชั้นต่ำๆมันก็รู้ได้ทําต่ำและชั้นสูงมันก็ยังไม่รู้เพราะเราเรียนยังไม่จบส่วนความดีที่มีอยู่ในตัวของเรา มีไม่ใช่น้อยเราสั่งสมอบรมตั้งแต่เล็กจนใหญ่ไม่ใช่ไม่ใช่น้อยแต่เราไม่ค่อยจะระลึกความดีของเราไม่ค่อยระลึกปรมีของเราความอดทนเราเคยอดทนมาแล้วไม่ใช่ว่าไม่เคยต่อสู้ได้ชนะมาตามนหลับจนมีชีวิตอยู่ได้ปัจจุบันความเพียรพยายามก็มีอยู่แล้วเราเคยเพียรพยายามมาแล้ว เพียงชอบจนสร้างเมื่อสร้างตัวมาได้ในปัจจุบันก็ถึงสติปัญญาของเราก็มีอยู่แต่เราไม่ค่อยจะระลึกสำรวจตรวจตรองเอามารวมพลังกำลังใช้ให้หนุนให้ได้ผลขึ้นมาให้ได้ความสุขยังกระจัดกระจายอยู่ที่อ่นเหมือนกับเรามีทรัพย์แล้วเรามฟังไว้ไม่ได้เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ให้ตัวของเราเอง หรือมียาวิเศษแล้วเราไม่ไอเอามาใช้เราเกิดโรคก็ไม่มีประโยชน์ใก่ตัวของเราเรามีบุญกุศลได้สร้างสมอบรมศิลเราก็เคยปฏิบัติทานเราก็เคยรักษาเคยเสียสละถึงฟังเทศฟังธรรมบวทเรียนเขียนอ่านเจริญสมถะวิปัสสนาเราก็เคยทำมาแล้วถ้าเราระลึกถึงความดีหลัานี้อยู่เสมอจิตใจของเราก็าจะได้ผ่องแผ้ว ปลื่มปิติยินดีในความดีของเราเองเราจะอบรมจิตใจให้สงบก็ง่ายเราจะส่องมองดูธรรมะส่วนไหนส่วนต่อไปอีกมันก็ง่ายเพราะจิตใจมันดีมีความดีเป็นพื้นฐานอย่างน้อยจะลึกถึงสินที่เราพยายามละเวน้นรกษากายร่าษาคำพูดของเราพูดแต่สินที่มีประโยชน์ตลอดเวลาก็ทําให้จิตใจของเราผ่องแผ้วเหมือนกัน เป็นภาวนาไม่กุศสนเหมือนกันให้ได้ผลความสุขความสงบเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเราอย่าไปลึกสิ่งที่ไม่ดีให้เกิดความเรา้าร้อนเดือดร้อนมัวมอง,มองจิตใจของเราเพราะสิ่งที่ไม่ดีที่เกิดทำจิตใจให้มัวมองให้ทุกอย่างนี้พระพุทธเจ้ากินสอนให้ละในเรื่องนี้เราต้องมีสติตรวจตรองดูอย่าเพียงแต่ได้ยินท่านกล่าว ถ้าเรามองดูในจิตใจของเราสังเกตดูเลยเราจะเห็นชัดในใจของเราตามธรรมคาสอนพระพุทธเจ้าอย่างถูกต้องไม่มีผิดมีทุกสิ่งทุกอย่างพระองค์แสดงไว้จํานวนเท่าไหร่ก็มีในจิตใจของเราทุกอย่างแต่เรายังไม่ได้เปลี่ยนแปลงทําให้เกิดประโยชน์อย่างแท้จริงเท่านั้นมันยังผสมกันอยู่เพราะเหตุนั้นเรามานั่งสมาธิก็คือมานั่งเลือกเลือก สิ่งที่ไม่ดีออกเอาสิ่งที่ดีไว้เท่านั้นเองสรุปใจความยอ่อๆเลือกเอาสิ่งที่ดีสิ่งที่สงบสิ่งที่วิเวกสิ่งที่ทางใจของเราให้สบายเบิกบานมีสติดีมีปัญญาดีในการระลึกกระลึกให้มันดีอย่าเป็นลึก,ก้วยความเดือดร้อนในการที่ปล่อยวางอารมณ์ไม่ดีก็ระลึกความดีให้เกิดความสงบ ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้ถูกต้องแล้วาวางจิตให้ถูกแล้วมันก็ค่อยรวมไปสงบไปสงบไปความสุขก็ย่อมเกิดขึ้นเกิดขึ้นไม่ใช่เป็นสิ่งที่เรา,เราทําไม่ได้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่บังเกิดขึ้นกับเราไม่ได้เกิดขึ้นได้ทุกคนเพราะฉะนั้นขอให้เราทั้งหลายเพียรพยายามดังบรรยายมาสงคนแก่เวลาจากนี้ไปให้ภาวนาต่ออีก สมควรเกิดเวลาแล้วจึงเลิกพร้อมกัน